สวัสดีค่ะ ชื่อนางรัตนาบุญเสริม บ้านห้วยศาลาใต้หมู่สิบสองตำบลหนองบัวโคกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์มื้อนี้ก็สิมาสาธิตเรื่องการสานกองเขาหมู่สิบสองจ้ะว่ามีอันขั้นตอนแรกมีหยังมีไหลจ้ะ มีไหลแล้วก็มีด้ายจ้ะ
สี ได้สีต่างๆเนาะได้หลายใช่
ได้อันหลากหลากหลายสีจ้ะแล้วก็มี อันเชือก
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกเชือกอะไร
เชือกสำหรับ
เชือกมันเชือกอันเฮ็ดอัน
ทำ สาย
สายกองเขาจ้าสายกองจ้า
สาย
แล้วก็มีอันอุปกรณ์ก็มีมีกรรไกรมีเข็มมีถุงมือจ้า จ้า มีกรรไกร
อืม
ไม้ไผ่ไม่ใส่ไม้ไผ่
ไกร ไม่ไผ่บ่ได้ใส่จ้าจ้า
ใส่แต่ไหลเลยเนาะ
จ้าใส่แต่ไหลเลยจ้า
ใช้แต่ไหลอย่างเดียว
จ้า
ขั้นตอนหมดเลย
อืมขั้นตอนละจ้า
ตอนแรกตรงไหนตากแห้งก่อน
จ้า
ไล่เว้นเนาะ
ไหลตากแห้งแล้วก็มา
เราต้อง
จ้า
ตากประมาณกี่วันครับเนี่ย
ตากประมาณ ห้าวันจ้ะ
ห้าวัน
จ้า
หมายถึงว่าเราเอาต้นไหลมาแล้วเราก็มาทำเอาไหลสดๆแล้วก็มาซอย
ต้นไหลมาจ้ะ มามาสอยก่อนจ้ะมาสอยแล้วก็
มาสอยก่อน
มาแบ่ง
ตากจ้ะมา
แล้วค่อยตาก
จ้ะ
มาแบ่งให้เป็น
จ้ะแบ่งให้เป็นชิ้นเส้น
ให้เป็นเส้นเล็ก
อืม
เล็กๆแล้วก็ตากจ้ะ
เฮ็ดเป็นสิ่งสำหรับ
ๆให้เป็นเส้นแต่ไม่ไม่เล็กมากนะ
จ้ะ
เอาแล้ววิธีการทำนี้เขาทำฝาก่อนหรือว่าทำตัวก่อน
ทำตัวก่อนจ้ะ
ทำตัวก่อน
จ้ะ
อืม
อันนี้แยกทำต่างหากให้ตีนมันนี่ นี่เริ่มจาก
อันบ่จ้ะทำตัวแล้วก็มาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขาจ้ะมาเฮ็ดขาแล้ว
ขาในตัวที่หลังเนาะ
เฮ็ดขา
จ้ะ จ้ะเฮ็ด
ทำตัวทำขาแล้วก็ทำฝา
จ้ะแล้วก็ทำฝาแล้วก็ใส่เชือกแล้วก็
แล้วก็ทำหูใสๆ
อืม
จ้ะ
ไอ้ขา แบบนี้กับขานี้อันไหนแพงกว่ากันครับเนี่ย ขาไม้กับขา
ส่วนมากเป็นขาไม้จ้ะ
ขาไม้จะแพงกว่า
จ้ะ
เพราะมันทำยาก
จ้ะ
หายาก
อืม
อันอันนี้ยังบ่ทันได้ทำฐานบ่ทันทำฐาน
อันนี้ยังไม่ทันได้เลยจ้ะยังจ้ะไม่ทัน
บ่ทันเฮ็ด
เดี๋ยวลองสาธิตนิดนึงอ่ะสาธิต
อันนี้ฐานมันเป็นบ่
จ้ะ
อันนี้คือเริ่มจากฝา
จ้ะเริ่มจากฝาตัวนี้จ้ะ
ให้ไปเริ่มจากตีนนี่มาดิ
สอนแล้วก็ ดึงแน่นไหมคะคุณแม่
ตาเรียกเรียกแต่มันสีแน่นสีอันนี้แล้วจ้ะเขาก็ต้องเฮ็ดตามรูปมันจ้ะตามรูปมันจะเอาแน่นจำไหนจำไหน
เอาขอบขนาดไหนคะเวลาเราเย็บเอาขอบขนาดไหน
ก็อันฝาใหญ่ก็เฮ็ดเนี่ยอันตัวใหญ่ก็เฮ็ดฝาใหญ่จ้ะตัวน้อยก็เฮ็ดฝาน้อยจ้ะ
แล้วแต่ขนาดของกล่อง
จ้ะ จ้ะแล้วแต่ขนาดของกล่องจ้ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำตัวมาก่อนเนาะก่อนที่เราจะมาทำฝา
จ้ะ ทำตัวก่อน ทำตัวได้มาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะจ้ะค่อยจะงันมา แค่นี้จ้ะฝา
ต้องทำตัวนี้ก่อนแล้วก็ถึงมาทำฝาปิดฝาปิดจะเล็กจะใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับตัวของกล่อง
จ้ะ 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 จ้ะสมมุติว่ากล่องใหญ่ก็ทำใหญ่จังซี่นะจ้ะ
ทำฝาเสร็จทำฝาเสร็จปุ๊บก็ถึงมาทำฐานตรง
จ้ะ ที่รอง
ที่รอง
จ้ะ
ที่รองกล่องก็คือฐานที่ตั้งที่ตั้งของกล่อง
ที่ตั้งจ้ะที่ตั้งกล่องจ้ะ
ทำเป็นฐานแบบนี้
ฝากล่องเขาเอิ้น
จ้ะ ที่เป็นขากล่องแล้วแต่จะใช้ไม้ใช้
มีสองอย่างไม้ก็
จ้ะ
ไม้กับไหลสำหรับฝากล่องตีนเนาะเออ
ค่ะ
ตีนบอก
ตีนมันนอกมันจะบ่สุภาพ
ฐาน ฐานกล่อง
ฐานเลยฐานฐานเลย
ค่ะ
ฐานกล่อง
อ่าฐานกล่อง
ฐานกล่องข้าว
มีสองอย่าง
ก็จะมีแบบที่เป็นไม้นะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ที่ใช้ไหล
กับกับกับที่เป็น
ไม้กับทำจากไหล
เป็นไหล
เป็นไหล
เป็นไหล ทีนี้ราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึงเนาะ
จ้ะจ้ะแตกต่างกัน เพราะว่าใหม่นี่ส่วนมากมันจะหายากครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นฐานไม้ราคาก็จะ แพงขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าว่าเป็นฐานธรรมดาแบบนี้ ฐานธรรมดาแบบนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งลดลงมานิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ
ตามภาพเราจะเห็นการทำกระติบข้าวจากต้นไหล ซึ่งเริ่มต้นจากการทำฐานกระติบก่อน แล้วค่อยขึ้นรูปเป็นตัวกระติบข้าว นะครับ ดังเห็นเป็นรูปร่างของกระติบข้าว เรามาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ
อ๋อ ตรงนี้มันบ่คะที่ว่าจะเอา
จ้ะเฮาก็สิมาริมขอบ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 มาตลอดจ้ะจ้ะจ้ะเวลามันได้ฐานเรียบร้อยเฮาจะก็ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างจังซั่นนะจ้ะ
อ๋อริมขอบ
และที่เห็นก็เป็นการขึ้นรูปเป็นตัวกระติบข้าว ซึ่งผู้ทำต้องมีความชำนาญและใช้แรงพอสมควร เพื่อที่จะให้ตัวกระติบข้าวมีขนาดที่เหมาะสมและมีความทนทานแข็งแรงนะครับ การทำกระติบข้าวของชาวบ้านนี้นะครับ จะทำช่วงเวลาเสร็จจากการทำไร่ทำนา ซึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ซึ่งกว่าจะได้แต่ละอัน ต้องใช้เวลาทำประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคน และรายได้แต่ละอันจะขายได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของกระติบข้าว
จะมีขาสองขาเนาะขาเป็นไม้กับขาเป็น
จ้ะ
ขาเป็นไหล แบบไหนมันทนกว่าครับ แบบไม้หรือว่าแบบนี้
แบบนี้ก็ทนคือกัน ทนคือกันค่ะ
เนาะ
มันบ่ยุบหรอกค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดดีมันแข็ง
กระติบข้าวจากต้นไหลนี้เป็นกระติบที่ได้รับความนิยมมาก เพราะเมื่อเราใส่ข้าวเหนียวลงไปจะไม่ทำให้ติดกระติบ ทำความสะอาดได้ง่าย จึงทำให้ได้รับความนิยมอย่างมาก